หุ่นกระบอกของไทยเต้นได้งามแล้วยังดูคล้ายเด็กหุ่นตัวเล็กนิดเดียวช่างปราดเปรียวเหมือนดังผู้ใหญ่ช่างน่าขำเหลือใจหุ่นนั้นใครเขาทำให้เต้นตั้งแต่เช้าถึงเย็นหุ่นน่าเป็นยังเต้นไม่เหนื่อย หุ่นเหนื่อยไม่เป็นเหมือนคนเชิดหุ่น
หุ่นเรื่อง แม่ไก่ลายกับไข่ขี้เซา แม่ไก่ตัวหนึ่งอาศัยอยู่กับพ่อไก่ ทุกๆเช้าก่อนที่พระอาทิตย์จะขึ้น พ่อไก่จะต้องเดินทางไปส่งเสียง เพื่อให้สัตว์ต่างๆในหมู่บ้านตื่นขึ้นมาต้อนรับเช้าวันใหม่ ส่วนแม่ไก่นั้นก็จะคอยออกไข่ฟักไข่อยู่ที่บ้าน วันหนึ่ง แม่ไก่ได้ออกไข่ฟองน้อยๆมาฟองหนึ่ง แม่ไก่เฝ้าดูแลไข่ของแม่ไก่ทั้งเช้าและเย็น แต่ไข่น้อยนั้นก็ไม่ยอมฟักออกมาเป็นตัวสักที หลังจากนั้นแม่ไก่ลายจึงรีบพาลูกไข่น้อยไปหาคุณหมอห้องผู้ใจดี
คุณหมอคะช่วยลูกด้วยค่ะ ลูกไม่รู้เป็นอะไร
เป็นอะไรมาล่ะ ไหนขอหมอตรวจหน่อยนะ อืม เป็นโรคไข่ขี้เซา
โอ้ยแล้วต้องทำยังไงคะคุณหมอ
จะต้องไปหาเสียงของสัตว์ใจดีตัวอื่นนะ เพื่อจะมาปลุกลูก
โอ้ค่ะขอบคุณค่ะ ฉันกลับก่อนนะคะ
โอเค ขอให้ทำสำเร็จนะ
ค่ะ
แม่ไก่เดินไปหาแม่เป็ดสีขาว เพื่อขอให้แม่เป็ดช่วยเรียกลูกเจี๊ยบออกจากไข่
แม่เป็ดช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย ช่วยลูกของฉันด้วยจ้า
กาบ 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 ออกมาเถิดนะ ออกมาเถิด ออกมาเถิด เจ้าไข่น้อย
แต่ลูกเจี๊ยบไม่สนใจ นอนนิ่งๆอยู่ในไข่ แม่ไก่จึงอำลาแม่เป็ดแล้วเดินทางต่อไป
ขอบคุณนะที่ช่วย เดี๋ยวฉันไปหาคนอื่นช่วยก่อนนะ
กาบ กาบ
เป็นเวลาบ่ายคล้อย แม่ไก่จึงเดินทางมาถึงบ้านของแม่แมว
แม่แมวจ๋าช่วยลูกของฉันด้วยจ้าเนี่ยไม่ยอมออกจากไข่เลย
เจ้าลูกไข่ ออกมาจากไข่เถิด เดี๋ยวเราจะสอนเจ้าจับหนู
เจ้าไข่นอนนิ่งเฉย แม่ไก่ไม่รอช้า รีบเดินทางไปต่อ
ขอบคุณนะที่ช่วยลูกฉัน เดี๋ยวฉันไปหาคนช่วยก่อนนะ บ๊ายบาย เฮ้ยลูกจ๋าตื่นสักทีสิลูก ขี้เซาจังเลย
แม่ไก่รีบตรงดิ่งไปยังบ้านของแม่ควายทันที
แม่ควายจ๋าช่วยลูกฉันด้วย เนี่ยไม่ยอมตื่นเลยช่วยปลุกหน่อยสิจ๊ะ
แง่แง่ เจ้าลูกไก่ จงรีบออกมาเถิด ข้าจะพาเจ้าขึ้นหลังวิ่งให้ทั่วทุ่งนา
แต่ลูกเจี๊ยบน้อยไม่ได้สนใจเลย กลับนอนหลับเหมือนเดิม
ขอบคุณนะแม่ควายที่ช่วย ลูกไม่ตื่นเดี๋ยวฉันไปหาคนช่วยก่อนนะบ๊ายบาย
ดีจ้า
แม่ไก่ลายเดินอย่างเศร้าสร้อยมาถึงกลางหมู่บ้าน พระอาทิตย์ใกล้ขึ้นแล้ว
อุ้ยลูกแม่ ลูกแม่ ลูกแม่ปากใหญ่เลย อุ้ยไข่แตกแล้ว ไข่แตกแล้ว
แม่จ๋า เสียงใครคะ เพราะจังเลย
ก็เสียงพ่อเจ้าไงลูก พ่อมาขันอยู่กลางหมู่บ้าน ก็เลยไม่เคยได้ยินนะสิลูก
พ่อไก่ดีใจมาก รีบให้ลูกเจี๊ยบขี่หลัง แล้วพ่อไก่ก็โก่งคอขัน ก้องกังวานยิ่งกว่าเดิม
เสียงของพ่อขันทำให้ไม่หลับเลย หายง่วงเลยจ้าแม่จ๋า
ไม่น่าล่ะ เจ้าถึงได้หายขี้เซาลูกแม่ไปกลับบ้านเรากันดีกว่า
และแล้วครอบครัวของแม่ไก่กับพ่อไก่ก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข
หุ่นเหนื่อยไม่เป็นเหมือนคนเชิดหุ่น